สวัสดีครับผม สวัสดี วันนี้ก็มานานะครับ มาดูข้าวที่หว่านนะครับ ก็เกิดโผล่ขึ้นจากดินแล้วนะครับ อย่างสวยงามมากครับ เสมอรึบ การหว่านข้าวที่แบบเสมอรึบนะครับ นี่นะครับ บรรยากาศยามเช้านะครับ ประมาณ 6 โมงกว่าๆ เกือบ 7 โมงนะครับ ก็เลยอยากมาถ่ายทำให้พี่น้องได้รับชมและรับฟังนะครับผม ที่นาของผมเองครับ วันนี้เช้านี้ที่โคกกลางนะครับ นาผมเอง นี่นะครับ เกิดดีมากปีนี้ ฝนก็ตกลงมาเรื่อยๆ นะครับ นานี้ก็จะหว่านก่อน มีน้ำมีอะไรขัง นี่นะครับ ถ่ายทำให้ดู นาติดกับทางเลยนะครับเนี่ย นี่นะครับ แล้วผมจะมาสร้างบ้านอยู่ตรงนี้แหละเนี่ย ขุดสระแล้วก็สร้างบ้านอยู่ตรงนี้นะครับ น่าจะเป็นปีหน้ามากกว่านะครับ จะขุดสระ เกี่ยวข้าวเสร็จก็ขุดสระลอกสระให้มันใหญ่กว่าเดิม ให้ยาวไปทางโน้น แล้วก็ถมที่ปลูกสร้างบ้านตรงนี้นะครับ กับบรรยากาศยามเช้าที่นาของผมเองครับผม เลยอยากจะถ่ายทำให้พี่น้องได้รับชมได้รับฟังนะครับผม วันนี้มานาแต่เช้าเลย เจ้าพ่อเขากำลังไปโน่น อยู่ทางโน้นนะครับ นู่นเจ้าพ่อ นี่นะ จะถ่ายทำให้พี่น้องได้รับชมและรับฟังนะครับผม มาแต่เช้าเลย นี่บรรยากาศ บรรยากาศนะครับ บรรยากาศนา ข้าวก็ขึ้นแล้วนะครับ แน่นอนนะครับผม โอเคครับ ขอจบคลิปวิดีโอนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อน รอติดตามชมคลิปวิดีโอหน้าว่าผมจะไปไหนที่ไหนเมื่อไหร่ยังไงทำไมนะครับ ติดตามได้ในเฟซบุ๊กของผม 1 นาทีมีค่ามากมาย และทางยูทูบอีกหนึ่งช่องนะครับ โกนขะแม อร่อยแน่นอน สวัสดีครับผม